บ้านเดี่ยว 5 ห้องนอนต้องหลังใหญ่แค่ไหน พามาดูค่ะที่ The Treasure Gold บางนา กม 34 ใกล้แหล่งงานเดินทางสะดวก นี่คือแบบบ้าน Grand Diamond นะคะ ที่ดินเริ่มต้น 57 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 278 ตารางเมตร ออกแบบฟังก์ชันลงตัว ที่จอดรถในร่มจอดได้ถึง 3 คันค่ะ มีโถงต้อนรับของบ้านก่อนเชื่อมต่อเข้าไปด้านใน พื้นที่บ้านกว้างมาก Living Area ขนาดใหญ่ จัดเฟอร์นิเจอร์ได้ลงตัว บรรยากาศภายในโปร่งสบาย ด้วยหน้าต่างรอบบ้าน เชื่อมต่อกับ Dining Area ค่ะ วางชุดโต๊ะขนาด 6 ที่นั่งได้เลย พื้นที่ครัวไทยแยกส่วนใช้งานได้สะดวก แบ่งสัดส่วนชัดเจน มีห้องนอนชั้นล่าง ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ เป็นห้องทำงานหรือเป็นห้องนอนก็ลงตัว มีห้องน้ำอยู่ข้างๆ มีฟังก์ชันอาบน้ำได้ แยกโซนการใช้งานไว้ให้เรียบร้อย ชั้น 2 โถงกลางบ้านกว้างมากค่ะ และมี 4 ห้องนอน ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัว Master Bedroom ห้องใหญ่ได้วิวหน้าบ้าน จัดฟังก์ชันการใช้งานได้สะดวก วางเตียงใหญ่ได้ มีพื้นที่ Walk-in Closet และมีห้องน้ำส่วนตัวพร้อมอ่างอาบน้ำค่ะ ห้องนอนที่ 2 ก็ได้วิวด้านหน้าบ้านเหมือนได้ Master อีกห้องเลยค่ะ ส่วนห้องนอนที่ 3 และห้องนอนที่ 4 ก็กว้างไม่ต่างกัน มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง สะดวกสบายและเป็นส่วนตัวค่ะ